อยู่ดีกินดี มันบวมน้ำ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่า
เอ้าสวัสดีครับพี่สอ
มีบ่เห็นกันโดนแทบซอก
โอ้หายหน้าหายตา
ไปยังไง
สิบเจ็ดไหน
นี่ไง ไหนพี่สอจัด
นี่ไปเอาไอโฟนสิบเจ็ด
ไม่จัดอะเขา
ไม่ไม่จัดไม่จัด
ขายดีไหม
ไม่เราไม่ใช่สาวกสายนั้น
โอ้ย โอ้โมแมนไอโฟนแมนสาวไอโฟน
เฮา Android เฮา Android
คือเลย ป้าสะอ่อนเนาะ
ว่าเสียเอาว่าเสียเอามุ่นอีพอเสีย
เดี๋ยว
ไอโฟน สิบหก ที่เอาพร้อมกับเสี่ยอาร์มนะ
อ่า
แก
ไปปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วไหม
จ้า
เทิร์น
เดินสองเครื่องเลยเอ้าสวัสดีครับ
คนรวยไหม
ไหน
สวัสดีครับ
จัดยังเนี่ย
เดี๋ยวโหลดคลิปก่อน ครับ
ได้จัดไหมนี่
จัดนี่เลยในมือเขา
ไหน
เนี่
เปลี่ยนเรื่องเหรอเทิร์นเท่าไหร่
ย อืม
ไม่เอาสิบสามไป turn
เอาแล้วสิบหกไหนเอามาให้ผมผ่อนผ่อนต่อมา
ดื่มเจ็ดพัน ดื่มเจ็ดพันแต่ว่าผ่อนต่อสวัสดีครับ
ไปเอาไอ้สิบหกพ่อเด้อ
ตอนต่อไปส่วนห้า
นี่เรา
พี่ถามว่าของพ่อนั่นเป็น
สิบหกหัวเร็ว
นี่เรียกสิบหก
ตาเอา
เอามา
เล่าเขาสิให้ผ่อนเดือนสามพันหนึ่ง
เออ เออนั่นแหละมาไอ้สาม
สิบเดือน ของพ่อน่ะ
เครดิตแกดีเถอะวะ
พันสิบเดือน
ไม่ไม่ไม่ใช่เครื่องของพ่อน่ะ
มา
เขาก็เขาจะปล่อยเครื่องนั้นน่ะพี่ถามแล้วรายละเอียด
ผู้ไหนของพ่อนะ
เออร้านนั้นเขาแม่นร้านนั้นเขาถ้าเฮาสิเอาเขาเขาเลยดีดให้เบิ่ง
โอ้เอาเพื่อนพุ่นเลย ของผมพอดีโทรศัพท์มันห่างแล้วไหมเอ้ยบ่แม่นมันตกหล่นไปแล้วไหม
เครื่อง เครื่องเราเป็นตาเอาอยู่
แม่น
แต่ของขนาดของไอ้นั่น
บ่ขายบ่นี่
บ่มาขายแล้วเพิ่นใส่สองเครื่อง
โอ้ย ใส่หลายเครื่องโพด
อ่า มาพี่มาพี่มาพี่
ไปทางไหนนี่
ตามข่าวพี่ เอา หายหน้าหายตาเป็นยังไง เอฟ ซี ถามหาสองเสี่ยเนี่ยเอาเอาบอกบอกพี่น้องฟังนะ
นี่ พอดีทำร้านขึ้นมา
ทำร้านเออเอาเอาเอา
มัน
อืม
ซิม
ซิม
ซิมเหรอซิม
ซิม ร้าน ร้านที่พวกตอนเปิดพวกพี่ไปเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ตอนนี้ไม่ค่อยได้ในหุ่นก็อวบอันขึ้นเยอะครับ
มันบ่อันหรอกมันมันพี่แล้ว ก็ชินฮอด เอฟ ซี คือเขาเนาะ
เอฟซีคิดฮอดคือเขา
คิดฮอด
ครับ
ครับเพราะว่า
เอาบ่ได้ถ่ายคลิปจนแบบถ่ายบ่เป็นแล้วพี่สอ
อ่ะ
อ๋อแป๊ม
ครับ
บ่ได้ถ่ายโดนหลาย
ดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เออ
ดีครับพี่สวัสดี
ดีใจดีใจได้เห็นกัน
เจอ
พอยังคิดตากับพี่เพิ่งเพิ่งวางสายกับแกแกก็อยากมาอยู่
ครับ นั่นแหละได้โทรหา
พักหาเมื่อ
สิบสิบ
โทรหาเพิ่นอยู่วังวังขี่รถมา
ก็หาอยู่มั้งก็ เมื่อคืนไอ้น้อง ต่อแล้วเขาไปนอนเฝ้าเป็นต่อวิศวกรเขาน่ะ
อ่า
เจ โอ เขาน่ะ
โอ้
ก็เพราะว่า
พี่กินนี่
ไปอยู่เพื่อนแต่เมื่อคืนเรา ก็ไข้เริ่มลดลงแล้วล่ะ
ไป
อืม
มันติดเชื้อ
ก็ให้แกปลอดภัยหายไวๆ
อ่า
หายไวๆเพราะโทรหาอยู่แม่นวิดีโอคอลหาแกแกว่าไข้สูง
อืมอืม ถือว่าเรา สำครอบครัวเดียวกันเนาะเดี๋ยวมาอยู่น้ำกันนะฮักแพงกัน
แม่นครับ
แม่นสิบ่ได้มาถ่ายคลิปน้องกันเก่ากับชินฮอดกันเด้อเฮาเป็นพี่เป็นน้องกัน
คิดฮอดคิดฮอดทุกคนคือเก่าเลยแต่ว่ามันทางแบบ
เออ เออเข้าใจเข้าใจ
ภาระหน้าที่เนาะหลายๆอย่างแล้วก็
เออ
เขาพรรษานำเพราะว่างานงานพวกผมนี่เขาพรรษารับผลกระทบโดยตรง
แมนแมน
เจอ
เออ
หน้าฝนนี่ละ
แม่นนี่ละบอกสามเดือนนี่ละ
ไผก็โดน ทุกภาคส่วนละ
แม่นครับก็เลยว่าแบบ
ทุกอาชีพ
คิดฮอดอยู่แต่ห่างแบบกระส่งกำลังใจมาให้กันคือเก่า
เดี๋ยว เออออกพรรษามีงานก็
พาคนเฒ่าไปนั่งโต๊ะก่อน
อ่าเดี๋ยวพาคนออกไปนั่งโต๊ะก่อน
เออเออ ไอสามสิบไทยรถแห่เนาะไปแห่บ้านอีหล่ะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบตุลาโอ้วันวันแห่ทอด
สามสิบเอ็ดตุลา แมน
อ๋อ
สิงหากันยา
บอก
โอเค
ตุลาอ๋อเดือนหน้าบ่
บอกพ่อชิตาแล้วแหละ
โอเค โอเคอ่ะพาผู้ต่อขอโต๊ะ
ตอนแรกนึกว่าวันที่หนึ่ง
เอ้า
ตอนแรกวันที่หนึ่งนึกว่าวันที่หนึ่งไงตอนแรกนึกว่าเห็นว่าพ่อแกจะจัดสามสิบเอ็ดแล้ววันที่หนึ่ง
อ๋อ อืมอืมอืมทอด
เลยบอกอ๋อเลยว่าสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดเออสามสิบสามสิบเอ็ดเฮ
เป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเออ สามสิบหมอลำตอนแรก
เลยพอดี สามสิบเอ็ดเลยว่าแห่พอดีเออก็เลยโอเคตามนี้
ครับ
อ่า
บอกพ่อชิตาไปแล้วล่ะ
เอา
โอเคไปพี่สอ
ขอบคุณขอบคุณ เอา
เอาพี่ขอ
เรายังหากัน ครับ ผมผมกับบ้างไม่หันละ
เฮ้ย เดี๋ยวปิดไปกันปิดไปมาตรฐานเครื่องเครื่องเสียง
เครื่องเสียงเฮ้าได้ล่ะ
บ่มี
บ่แม่นบ่คนละชุดบ่พ่อ
รถใครครับ รถค่ะทีมงานบอสโนนค่ะ ได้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 
เพิ่นว่าจังไดก็
บอลโนดบอลโนดเสียงมีหก
บอล
ใช้มีหกโอ้เพิ่นมา
บอบอลโนน สารคอนศิลป์
โอ้สิอ๋อนั่นบอลยังไง
เพิ่นสินั่งนำซั่นบ่
นกนกกันนะนก
เพิ่นสินั่งนำซั่นโอ้เพิ่นขอจอดรถ
แม่จอดรถ
รถหยังพ่อคืองามแท้โอ้รถไฟฟ้าตัวลิขสิทธิ์บ่นี่
ลำเพิ่นนี่แหละครับลำเพิ่นนี่แหละ
บ่
ผมอ่านประกาศฐานที่แต่ลำเพิ่นเบิ้ลล่ะ
โอ้ ฝรั่งน้อยมาแล้ว
เขาเล่นแล้วบ่นี่
ฮะ
เฝ้าเหรอ
บ่ให้เช็คซาวด์ครับ
ทำมาเนี่ย ที่นี่ทำนี่ลำเพิ่นต้องสอง
มื้อแลงนอนไสครับนี่หม้องเก่าหม้องคืนเด้อ
บ่เมื่อคืนไปจอดในคืนเดียว
อ๋อเต็ม
บ่ได้ยังตาม
ไป
โอ้ขี้ทำเลยลำเพิ่นต้องสองเข็มเนี่ยเปลี่ยนขี้ให้เราบ่
นวดไปมองไม้แล้ว ไปอาบน้ำมาเหมือน
มา
มันต้องเลือก
เอาพอวันแต่ก่อนนี่ เล่นอิหยังมาก่อนเกี่ยวกับดนวงเฮานี่กลองมือกลองมือกีตาร์ของพ่อแม่
เพราะว่าได้เรียนอยู่นี่
ว่านั่นล่ะวงอื่นอดีต
อันนี้วงเจ้าของเป็นตีตีกองสุดครับ
ชื่อวงหยัง กลองชุด
แห้งข้อค่ำ
แห้งข้อค่ำ
เคยได้ยินบ่เป็นหมอลำมัน
จะทำนองหยัง
กาฬสินธุ์สารคามเนี่ย
กาฬสินธุ์
แม่น เฮ้ย
สำนักงานอยู่ไสมัน
อยู่ปทุมรัฐ
ฮะ
อยู่ปทุมรัฐ
ปทุมรัฐ
อำเภอปทุมรัฐ
อ๋อบ่
คันละแวกคันคันว่าทำนองกาฬสินธุ์สารคามต้องหูจักเลยคันข้อข้อทำนองนี้
ในยุคนั้นผู้ใดศิลปินไผ
ศิลปินกับคำนางนางเอกกันบ่หูสามเป่าเลยนะ
โอ้แต่บ่ฮู้สามเป่าท่าน
เราก็ เรารับรับมันผาแดงหน้าไง หูจักเขา เดี๋ยวลืมซื้อแล้ว เขาพอไง เราตายเหรอพอไงบุญมีแสงหยด
เออ
กับเขาพอไง ทรงเสียงเหล็กเคยได้ยินมา
เออ
นะ นั่นล่ะคือเจ้าของต้นตำรับหมอลำทำนองนี่เขาเจ้าลำดีครับเนี่ยระดับอาจารย์ลำเนี่ย
บัดนี้
ลำผาแดงนั่งไงต้นตำรับคือพระเยบุญมีแสงหยด
บุญมีแสงยศ
เออแล้วอะไรแน่นั่นล่ะที่พอกันนะ เสียงดีครับ
ไอ้ ของกาฬสินธุ์เฮานั่นฟ้าสีข้ามเคยร่วมงานกับเพิ่นบ่
เมียนบ่เคยร่วมเคยร่วมวงเงินเพชรสีครับ เขาจี้เขาจี้นักดนตรีบ่ค่อยหากันไปได้ดอก
อืม
บ่คือซุมื้อเด้ เขาจี้นักดนตรีคือของไผของมันเนี่ย
บ่
วงนี้มีสี่กินก็เล่นสี่กินเนี่ยละ หากินก็เล่นหากินบ่ค่อยเล่นหากันปานใด
เออ
แต่ซุมื้อนี่ มันมันความสามารถมันหลายขึ้นนะ แต่ว่าหมอลำวงหนึ่งเล่นดนตรีหากินอย่างนี้สอ
ครับ
ของคีย์บอร์ดกีตาร์เบียด อีกหนึ่งคือแค้น แล้วก็เพิ่มไปอีกคือแซกแค่นั้นนี่หกคนเท่านั้นนี่เล่นดนตรี
อืม
บ่หลายจังซี่เด้ หมอลำหมอลำมีฉากไหมสมัยเก่าไหม
อาอา
หมอลำใส่ฉาก
ครับ
ค่อยกันเล่นอยู่สิบ สิบประมาณถ้าว่าเล่นเล่นหมอลำอยู่นี่นี่ประมาณ สิบกว่าปีไปเล่นไปตีกลองอยู่ร้านอาหารอยู่กรุงเทพสิบสามปี
ครับ
นั่นแหละประสบการณ์การเล่นดนตรี ประมาณสามสิบกว่าปีหรอก
เออ เอาเส้นทาง แต่ก่อนเป็น
วันนี้หัวจักกันครับ
มือกลองมาก่อนติ
หัวจักกันครับซุ้มอาจารย์หวังเจ้าหัวจักอาจารย์หวังเยอะ
เออ จัง
นั่นแหละเคยเล่นน้ำกันอาจารย์หวังอาจารย์ทินอาจารย์ทินเคยเล่นน้ำกัน
บ่ ครับ
อาจารย์หวังหรอกอาจารย์หนูมือเบียดเก่า
อา
บักเปียกมือกองเก่าวงสังหน่อยฮะนี่แหละที่หัวจักกันเคยเล่นน้ำกัน
ครับ อา ทีมงานเก่าแล้วติ
เมียนเคยเล่นน้ำกัน
เอานี่คือเส้นทางของพ่อวันเห็นเราก็เลยได้เคยได้ยินแวบๆกันเลยมื้อนี้เลยได้ถามข่าวก่อนเพิ่นสิมาอยู่นำสาวน้อยเราเอา
เมียน
นั่นแหละครับพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้ทักทายกันกับทางเสี่ยอามเสี่ยเอ็มได้มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ บ่ได้เห็นมาโดน นะครับเพิ่นก็ได้มา
อันนี้เป็นมาดับเข้มบางคน
ก็นั่นแหละ อันนี้น่าจะมา เป็นแฉกเป็นแฉกของอีสานนครศิลป์ อ่ะจังไดคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอนมทะเบียน จี โอ วัน Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ